ผมนายเดชชาติคงเกตจากไลบุรีมีดีให้กดนะครับทางช่อง Nation Channel นะครับ ช่วงสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับวันนี้ผมมาที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาชมความสวยสดงดงามของปราสาทหินศรีขอรภูมิอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยว เราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าจะสวยงามมากแค่ไหนครับตามผมมาเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินไปซื้อตั๋วแล้วนะครับ เป็นค่าธรรมเนียมในการเข้าชมคนละ10 บาทนะครับ10 บาทใช่ไหมครับพี่ ครับหลังจากที่ได้ตั๋วแล้วผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไป ชมความงามของปราสาทศรีขอรภูมินะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูตัวปราสาทเรามาดูกันครับที่นี่ เป็น หินที่ฟังเรียงรายอยู่ก้อนใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมความงามของปราสาทศรีขอรภูมินะครับ ปราสาทศรีขอรภูมินี้ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปครับ นี่ครับคือความ งดงามและ ความยิ่งใหญ่ของปราสาทศรีขอรภูมินะครับ ปราสาทศรีขอรภูมิตั้งอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นไปชมข้างบนกันเลยนะครับ นี่ครับคือความงดงามของปราสาทศรีขอรภูมิ ผมก็เดินรอบๆมานะครับ หลังจากที่ผมเดินชมรอบๆแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปดูภายในนะครับว่า ภายในนี้ ยังไงนะครับ นี่ครับภายในก็เป็นแบบนี้นะครับมีคนเอาของมาเซ่นไหว้เยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับคุณผู้ชมคือความงดงามของปราสาทศรีขรภูมิอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับถ้าใครจะเดินทางมาเที่ยวก็ขอให้มาที่อำเภอนี้ได้เลยครับอำเภอศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือ ปราสาทศรีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับรายงานจาก ไลบุรี มีดีให้กดช่วงสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขอบคุณที่ติดตามครับ